โคตรไวเลยใช่ไหม ที่แบบ
กำลังกอดกันจริงจริง
จะนับ ขาสิ่งที่สักไ
จงได้อนุญาตให้ปวงข้าพเจ้า ได้ประกอบการพิธีในโอกาส ชัย เบิกมงคลสถานพิธีการณสถานอันศักดิ์สิทธิ์เมเทวตา อัคคีพาหุงบุพพังอาจาริยธรรมณสถวนลงมาสู่มณฑลสถานพิธีการณบัดนี้พระพุทธเจ้า บัดนี้ เสียงแห่งข้าพระเจ้าได้ดังกึกก้องกัมปนาทั่วมณฑลสถานพิธีการ หมายอาณาสัญญาณจะได้อัญเชิญเทพไทยเทวดา เสด็จลงมาในมณฑลสถานไม่ว่าตามอยู่ในกายหญิงหรือกายชายจะได้เสด็จลงมาบริสุทธิ์ดุจดังอากาศอันเลื่อนลอยลงมาให้ประกอบการและพิธีให้ข้าพระเจ้าทั้งปวงคนอากาศบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้าในองค์
ขอ9เพลงถวายปู่ย่าตายายรำถวายฉันขอรอบละ200
ทุกชนชั้นหมู่วานอีกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าตาโดยปกติถ้าจะประกอบพิธี ท่านจะต้องขอเข้ามาบิดามารดาถ้าเป็นคนทั่วไปวันนี้ก็จะให้ท่าน
หมดเลยหมดเลยหมดเลยเดี๋ยวยกไปทางปีพงปีพาดแจกเลย
อันนี้เลขขันน้ำมนต์
ให้กลับไปวางใจเจอหน้า ไม่มีแก้วตาพระโทษปวดใจ โอ้ไทยจะนอกเจนา ที่รักไปละนา ว่าไหน เขาเลี้ยวนี่เลิกเขามีปลอใหญ่ เริ่มหน้าบ้านในปล่อยให้เงาเฝ้านา หรือว่า ลำไอ้วังนั้นลองครา รอให้ดอกโยบานและยาที่เธอจะได้ไม่มีต้น
อ้าวขอเสียงนางรำอีกสักรอบหนึ่ง
มันเมียใครกันละวะ